อ้าวสวัสดีจ้าโกเหน่งมาขายของที่ริมมอเตอร์เวย์อีกแล้วนะครับมาทุกวันทุกวันวันนี้เป็นวันหยุดวันชดเชยวันรัฐธรรมนูญนะครับมาดูข้าวของวันนี้นะครับวันนี้โกเหน่งจะมี มีของมาขายมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ นี่เลยครับตีนเป็ดครับอันนี้หัวใจย่าง บั้นท้ายย่างอันนี้หมูย่างนะจ๊ะหมูย่าง อันนี้แม่ค้าสวัสดีจ้า เออ อันนี้ปลาดุกย่างครับปลาดุกย่างปลาดุกทอด อัน ข้าวเหนียวสองห่อจ้าลูก
ข้าวเหนียวลูก
แล้วก็กุนเชียงจ้าอันนี้ห่อส้มเนี่ยห่อห่อส้มเนื้อส้มหมูนะจ๊ะ อันนี้
หลายคนนะ
แจ่วปลา แจ่วปลาแดกใช่แจ่วปลาแดกอันนี้แจ่วบอง อันนี้นะครับ อะไรอ่ะ เนี่ยอันนี้สิบบาทจ้าคน สิบบาทจะซุปมะเขืออันนี้ป่นปลาดุกจะสิบบาท
แกงหน่อไม้หนูเตาอ่ะ
อันนี้ซุปหน่อไม้จะสิบบาท อันนี้จะสิบห้าบาทปลาส้มจ้ะ ก้อยขมมีจะสามสิบบาทอันนี้สิบบาทจะส้มปลาน้อย อันนี้ ตับหวานจ้ะตับหวาน อันนี้ตับหวาน อันนี้พะแนงจ้ะพะแนง พะแนงอันนี้ก้อยขมอันนั้นลาบไก่จ้ะอันนั้นลาบไก่
อันนี้สิบบาท
อันนี้ปลาดุกทอดกรอบอันนี้ผัดพริกขิงถั่ว
เนื้อสับสลัด
เอออันนั้นผัดพริกขิงถั่วเลือกดูเลยจ้า ผัดพริกขิงถั่ว อันนี้ลาบไก่จ้าไข่ลูกเขยนะครับ อันนี้ผักสดๆนะแถมฟรีสะอาดสะอ้าน อันนี้ก็แตงกวาครับนี่แตงแตงกวาอ่าแตงกวานะครับแถมฟรีนะเจ้าผักสดๆมาดูมาชมกันนะครับ ผ่านมาทางมอ เล่นผ่านมาวิ่งผ่านมาทางมอเตอร์เวย์นะผ่านมาทางแยกคลองหลวงนะครับ วิ่งผ่านมานะครับแยกคลองหลวงจะไปทางบางปะอินอยุธยาไปทางเหนือไปทางตะวันออกนะฮะมาได้เลยนะครับโกเหน่งขายทุกวันนะฮะเว้นวันอาทิตย์นะครับหยุดวันอาทิตย์ รับประกันความอร่อยนะครับ เซรุกเซรุก เซรุกเซรุกโกอังโกอัง ดับบาดดับบาดสงันสงันจับ เซรุกโกอันดับบาดดับบาดสงัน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 จับขนมข้าวเหนียวมีจ้าข้าวเจ้ามีจ้า
จ้า
เลือกดูเลยจ้าตามสบายเลือกนะจ้า อันนี้นะจ๊ะวันนี้ผมโกเหน่งนะครับ ขอขายของก่อนนะครับ ขอขายของก่อนเนี่ยพะแนงจ้าพะแนง
พะแนงนี่ อันนี้พะแนงใช่ไหม พะแนงหมูหรืออะไร
พะแนงหมู พะแนงหมูลาบลาบมีนะจ๊ะก้อยขมก็มีจ้า
อันนี้คืออะไร
ตับหวานก็มีจ้า
ลง
อันไหนจ๊ะ อันนี้สองกระปุก อันนี้ไอ้นั่นสาม เอาใส่ถุงด้วยลูกเอ้ย
เออ
อันนี้สามสิบบาทจ้า ข้าวเหนียวไหมจ้ากุนเชียงกี่อันจ้า กุนเชียงสองที่คีบไปไหนแล้วลูก
ฮะ
กุนเชียงสองเป็น ห้าสิบจ้า ห้าสิบบาทเออขอบคุณจ้า อันนี้นะครับห้าสิบบาททอนห้าสิบ อันนี้นะครับอาจ้าขอบคุณนะครับ เลือกดูได้เลยจ้า เออ อันนี้ยี่สิบบาทลูกใส่หน่อยเนอะ ยี่สิบบาทจ้าบรรทายจ้ายี่สิบบาท อ่า บรรทายยี่สิบข้าวเหนียวเท่าไหร่จ้า สองห่อห่อหนึ่ง
เขาบอกว่าสิบบาท
อ้าว สามสิบจ้า ทอนยี่สิบจ้า ทอนยี่สิบจ้าขอบคุณจ้า
เป็นสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทจ้า อย่าลืมนะจ๊ะมาแวะมาดูมาชมร้านโกเหน่งกันได้นะครับแยกคลองหลวงนะครับทางที่จะไปบางปะอิน อยุธยานะครับทางอีสาน ด่านท่าตะวันออกนะครับ ถ้าผ่านมาทางแยกคลองหลวงนะครับเข้ามาได้เลยนะครับชิดซ้ายเข้ามาเลยครับชิดซ้ายมาปุ๊บจอดได้เลยจ้ะ ฮะ <laughs> มาดูเพราะเป็นคนสั่งมา ชิดซ้ายมาเลยจ้ะวันนี้โกเหน่งขออนุญาตขายของก่อนนะครับ นะครับ ติดตามชมโกเหน่งได้ทุกวันนะฮะ เว้นวันหยุดราชการคือวันอาทิตย์วันเดียวนะครับนอกนั้นขายทุกวันนะฮะ แล้วก็วันนักขัตฤกษ์วันไหนเมื่อยก็หยุดนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้หยุดนะฮะ ขายของทุกวันนะครับวันนี้โกเหน่งต้องขอลาไปก่อนนะครับ เพชรจรัสจ้า Channel นะฮะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมกันได้นะครับ ผมโกเหน่งนะครับจะออกมาบริการขายอยู่ทุกวันนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าโอกาสหน้าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอ ขอ bye bye กับแม่ค้าคนสวยหน่อยจ้า <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ